กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับพี่พบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มาได้นะครับพี่ 094 757 0556 พี่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ เดี๋ยวดูกันเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ มี เหรียญหลวงพ่อโสธรนี่โคตรสวยเลยพี่ลงยา แบบนี้ที่วัดไม่มีเลยนะพี่นะปี59อยู่พี่นะนี่10 กว่าปีแล้วนะ นี่สวยมากครับพี่มีกล่องนี้มี3เหรียญแล้วก็มีเหรียญเล็กอยู่ตรงนี้1เหรียญนี่สวยมาก นี่ครับ รุ่นเมตตามหานิยมพี่ นี่ครับกล่องนี้เอา600 บาทพี่ นี่ครับ เราจะส่งให้ฟรีนะเงินสดนะปลายทางบอก50แต่ดูด้านหลังเลยพี่นะ เพราะเหรียญเหมือนกันนะพี่แต่คนลงยาคนละสีอันนี้สีแดง อันนี้สีน้ำเงิน ไปดูด้านหลังดิ เมตตามหานิยม นี่กรอบเดิมๆวัดเลยพี่นี่ครับ พระใหม่ๆนี่ออกจากวัดโคตรแพงเลยนะพี่ เหมาเขามาได้ครับ เราไม่ต้องไปเอาถึงวัดเลยพี่ นี่ครับ สวยมากพร้อมกล่องเดิมๆเลย600 600ครับพี่แล้วก็มี นี่ครับ หลวงปู่ทวดพุทธซ้อน นี่ก็ปี59ครับหลวงปู่ทวดนิรันตราย นี่สวยมากครับพี่ดูนะอันนี้ก็ เป็นหน้ากากนะหน้ากากสีเงินหน้ากากสีทองพี่เนื้อเนี่ยครับพี่ดูดิเนื้อนวะ เลี่ยมเดิมเลยพี่ดูครับแป๊บนึงนะสวย นี่ผ่าปากคมๆเลยพี่นี่สวยมาก เรือสมณศักดิ์อะพี่นี่ครับ มี number นะมี number มีโค้ด นี่ครับเหมือนกับซื้อองค์ครูไปพี่เนี่ยแล้วก็เอาจำไว้ตำหนิครับแล้วก็ไปส่องดู รุ่นแรกรุ่นเนี้ยที่เขาเล่นหากันแพงๆอ่ะ เนี่ยครับ นี่ออกจากวัดก็แพงนะพี่นะไปถึงใต้นู่นนะพี่นะ นี่ครับ ของผมว่า600 3เหรียญนะพี่ ชุดนี้600 600สวยสุดๆ600 บาทพี่แล้วโอนเงินสดส่งฟรีนะพี่นะถ้าเก็บปลายทางบวก50 บาทนะพี่ แต่ดูกันต่อนะ มีดพะลุ่ง ด้ามไม้ปอกไม้พี่ดูครับ900นี่ครับจานเต็มเลย ใบมีดยาว9 นิ้วสวย พอลุ่งอาจารย์พระเดิมครับ900 นี่ก็ดูกำช้างครับพี่ สวยยาว7 นิ้วหลวงพ่อเดิมครับ เอา600สวยมากดูกำช้าง แล้วก็โอ้โหนี่หายากนะพี่ตั้งแต่ไรพระมาเพิ่งได้เป็นลูกมีดหลวงปู่ทิมพี่กระดูกกำช้าง ใช่ไหมปู่ทิมมาปู่ทิมพี่ ปู่ทิมวรหารไล่ แล้ว7 นิ้วอะพี่ หายาก เพิ่งได้มาด้ามแรกเลย เนี่ยพี่600 600พี่มีสร้อยงา ได้มาใหม่เนี่ยโคตรเก่าเลย สร้อยงาแท้ทุกเม็ดเอา 2,000 บาท นี่ ไม่ว่าจะเป็นคอผู้หญิงผู้ชายนะของได้เลยยาวนะพี่นี่โคตรเก่าเลยพี่ ให้ปึกให้ปักเลยนี่เก่า เก่ามาก สร้อยงาแท้ครับ เขาขายกันเป็นหมื่นนะมาถึง นี่ครับจะเล็กใหญ่กับไงเป็นสร้อยงาเขาขายกันเป็นหมื่น 6-7 พันมีแน่ผมขาย 2,000 พี่ โคตรถูกเลยเนี่ย 2,000 2,000 บาท เฮ้ยพี่ชอบพี่โทรนะพี่ add ไลน์มานะพี่นะ 0947570556 พี่จะโทรจะ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะพี่นะแต่ก็ดูกันต่อนะมีพระเยอะพี่นะอันไหนยังไม่ได้ขายแล้วก็เอามาไลฟ์ให้ดูใหม่เผื่อพี่คิดว่าขายแล้วนะครับพี่ ดูครับ มียังมีปู่ทวด2497เพิ่งได้มา เลี่ยมโบราณเลยพี่พิมพ์ใหญ่ นี่จับขอบโบราณพี่ดูเม็ดแร่ดิ นี่สวยมาก ได้มา3 องค์เนี่ยองค์ละ600องค์ที่1 600นะพี่นะได้มา3 องค์องค์ที่2นี่พิมพ์ใหญ่ เอาง่ายๆเลยพี่องค์ละ600 3 องค์นะ3 องค์ผมเอา 1,200แล้วกันถ้าใครเหมาหมดอ่ะ นี่พัดสวย นี่แล้วก็องค์ที่3นี่ สวย เอา 1,200พี่3 องค์องค์ละ600นี่เรื่องโบราณนะพี่นะแบบนี่แบบเรื่องโบราณเลยจับขอบโบราณเลยพี่ มี3 องค์แล้วมีหลวงพ่อเดิมกู่วัดพนมรอบ หล่อโบราณองค์ละ 1,200นี่สวย นี่ครับนี่เป็นพระชุดที่พี่ทหารเขาฝากขายนี่สวย สวยเก่าตอนนี้ราคาพุ่งเป็นหมื่นแล้วพี่ องค์ที่หนึ่งเนี่ย 1,200สวยมาก แล้วนี่เป็นพิมพ์ปั๊ม องค์นี้ก็สวย ปากจมูกตาพี่ดูดิ สวย องค์นี้พี่หลายหมื่นแล้วนะเล่นหากันนะ เนี่ยอันไหนยิ่งสวยยิ่งแพงพี่ ตอนนี้ราคาพุ่งปี๊ดเลย1,200เห็นคำว่ามีกุแตก ที่นนทบุรีอะไรแหละ เห็นว่ามีกุแตกใหม่แล้วเป็นพระกุนะ ข่าวออกอะพี่ นี่ตะกรุด หลวงพ่อกวยเอ้ยตัวทีพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบ5 นิ้ว เชือกเขียวนี่ยุคต้น สามกษัตริย์600 600ประหลัดขิกพระกวยโอ้โหพี่ นี่อักขระจานเต็มเลย600พระกิ่ง หลวงปู่ทิมพี่เนื้อนวะนี่600 6เอ้ยครับบอกราคาผิดแล้วขาย1,000นะ บอกราคาผิดไป เขาควายเผือก โดนฟ้าผ่าตายหลวงพ่ออ่ำแพะนี่จานเต็มเลยพี่นี่สุดยอด600เดี๋ยว900พี่ ดูอมแร่บางไผ่นี่เสี้ยนเต็มเลย แร่พังไผ่เขาต้องให้ดูที่เสี้ยนนี่ เสี้ยนเต็มเลยพี่ นี่พี่สายเหนียวแน่นอน สายเหนียวคงกระพันชาตรีอันดับหนึ่ง ไปดูดิยันมหาอุเต็มเลยมีดอกเดียวเนี่ย900โคตรหายากเลย เหรียญพรมสีหน้า เหรียญพรมสีหน้าจานเต็มเลยพี่900ปุโตะ ยกชุดเลย600นี่600พี่ปิดปลายทางแล้วรับของกันด้วยนะ ปิดปลายทางแล้วของไม่รับแล้วโอ้โหโดนหลายคนเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ ตะกรุดหลวงปู่สุข600นี่โคตรเก่าเลยโคตรมันเลยพี่จระเข้ขบฟันเนี่ย หลวงปู่สุข เนี่ยอ้วหมุนได้พี่จานเต็มเลย หลวงพ่อพิษวัดขมังนะ600งาแกะ อาจารย์เฮงไพวัน สวยครับพี่สวยมาก900พี่ ตัวสวยๆแล้ว900ครับ900พี่พร้อมกรอบเลยพี่ นี่ก็โอ้โหพี่ดู หนุมานงาแกะ คุกเข่าเห็นไหมชันเข่า นี่คุกเข่าลงล่าง พี่ดูการแกะดิ แกะสวยอ้วนตึบช่างหลวง นี่ก็รับคำสั่ง พร้อมออกรบเลย นี่ครับคุกเข่าแบบนี้คือรับคำสั่ง ปูซุน สวยมาก900 900อันนี้หลวงพ่อลุ่งพี่ หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นี่โคตรเก่าเลยพี่ดูเชือกดิ เอ๊ะ ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรมันจำไม่ได้แล้วเนี่ย ลูกระงับลูกบังคับเหมือนลูกสะกดแต่พี่นี่มีจานเห็นไหม นี่พ่อลุงพี่ดูเชือกดิ พ่อลุงท่ากระบือพี่ นี่หายากหายาก พี่ลองเข้าไปดูใน Google นะ ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆเนี่ยพ่อลุงพี่ พ่อลุงนี่ เอา900พี่900นี่เก่ายันเชือกเชือกก็พ่อลุงเสกด้วยนะเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะพี่ จะมีลูกบังคับลูกระงับหรือลูกอะไรสักอย่างพ่อลุงเนี่ยฮะ คล้ายลูกสะกดแต่พี่ แต่เครื่องรางทางเนี้ย หายากหายาก900นี่พี่อันนี้ประหลอดกอนะ ประหลอดกอพี่ลงรัก นี่ลงรักนะแล้วนี่แล้วก็มีรูปพุทธจารย์โต โหดีสวย นี่ ยันด้วยพี่อยู่ <coughs> ได้ยินเสียงไหม <coughs> ขอโทษทีครับพี่ประหลอดกอครับพี่เนี่ย600นี่ได้มาพี่ หมดแล้ว บ้านหลังนี้ไปแบ่งเขาไม่ให้แล้วเขาหวง มีด ปากกาหลวงปู่ศิลาครับ เอา1,000พี่1,000มีด้ามเดียวเนี่ย1,000สวย เอาจากวัดแพงนะพี่นะ ไม่ต่ำกว่า 4-5,000 นะ แล้วคนยังเยอะเลย1,000พออยากขาย มีอันเดียวนะครับ แล้วก็นี่ครับ เสือสมิง สิงห์คำราม หลวงปู่ศิลาครับ1,000ลูกแก้วสารพัดนึก จานเต็มเลยพี่ปูดู600มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง300ปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วสวยมาก นี่ตลับฝังเพชรอย่างดีเลยสวย600หนุมาน ตัวนี้700พี่ จิ๋วจะแจ๋วนะไปดูครับงาแกะปุสุน เล็กนี่เลี่ยมทองไม่แพงด้วย ยิ่งเล็กยิ่งแกะยากนะพี่นะเขาเล่นหากันยิ่งเล็กยิ่งแพงด้วยนะ700แล้วก็เขี้ยวเสือพระปาน โอ้ยสวย หน้าพยัคฆ์ เดี๋ยว700มีตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่ พระปาน ตัวนี้900 900สวย ขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล พุทธกวักหายากพี่ กวักเงินกวักทองเห็นปะ กวักโชคกวักลาภ300จ้าพี่ ดูองค์300เนาะ มีตะกรุดพ่อเดิมกระดูกกำช้างยังใหญ่เลย จานเต็มเลย เบลเลอร์เลย กำช้าง ก็เดิม300ขุนแผนพ่อกวย เอ้ยปกโพหลวงพ่อกวย300 หลวงปู่ทวดเนื้อนวะ300มี ปกติ600-700ขายนะเนี่ยเอามาไม่แพงแล้วอยากขาย รุ่นแรก คนละเหรียญกับเมื่อวานขายไปแล้ว เหมามาได้หลายเหรียญเนี่ยอาปาก้า รุ่นแรกพ่อกวยครับ300โหราคานี้สุดยอดเลยพี่มี2 อานี่อีกเหรียญนึงเนี่ย รุ่นแรก600ไม่ขายแล้วขาย300พระสวยตำหนิครบ มีรอยตัด สุดยอด300พระปาน ขี่ประกัด จุก300พระปานขี่ไก่ ยอด300 EP นี้ต้องกราบสวัสดีพี่นะองค์ละ300คู่ละ500ไปเลยสวัสดีครับ